ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกนะครับซ่องสายฟ้าคนเดิมนะครับผม มือนี้ก็พา ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะครับเนาะติดตาม ลาวพัฒนาเนาะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้วันที่สิบสอง เดือนธันวาสองห้าหกแปดนะครับลาวพัฒนาเจ้าแรก ไปที่ แอดลุงตะวันเนาะครับผมรูดสองสี่หกแปด เน้นไปที่สี่กับหกครับผมจับคู่ไปที่ สี่หก หนึ่งสี่ ห้าหกสามสี่ หกหก สองสี่สาม หกศูนย์สี่กันไปที่สามเจ็ด สี่สี่ หนึ่งหกกับสองหกนะครับ สำหรับแอดลุงตะวันนะครับผมแคปหน้าจอไปนะครับ เจ้าต่อไปนะครับแอดกาแฟดำครับผม ลูดนะครับลูด วิ่งลูดไปที่หกรองสามกับหนึ่งนะครับ จับคู่ไปที่สามหก สามสี่หนึ่งหก สองหก สามสอง หนึ่งแปด แปดหก สามหนึ่งหนึ่งเก้าครับกันเบิ้ลไปที่หกหกสามสาม หนึ่งหนึ่ง สามตัวก็มี แปดสามหก หกสามสี่ หกหนึ่งแปดกับ หกแปดหกนะครับขอบคุณแอดกาแฟดำนะครับผม เน้นไปที่แปดหกกับสามสี่นะครับแคปหน้าจอไปครับ เจ้าต่อไปลาวพัฒนาเนาะครับ เซียนฝั่งทนนะครับผม เด่นสองรองหก จับคู่ไปที่สองศูนย์ สองสามสองสี่สองแปดสองสอง ห้าหกหกศูนย์หกสี่หกแปดสามหก บนล่างนะครับสามตัวก็มีศูนย์สองสองศูนย์สองสามศูนย์สองแปดนะครับผม แคปหน้าจอไปครับผม เซียนฝั่งทนเนาะครับผม ต่อไปเป็นของเจ๊หมวยนะครับก็เจ๊หมวยกทมนะครับส่งมาให้ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปดสี่เก้านะครับสามตัวก็มีสามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้าห้าสี่หนึ่งครับผม ขอบคุณเจ๊หมวยด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ครับ แอดวาสนารอก่อนนะครับ รอก่อน อย่างนะครับเมื่อนี้ก็มีอยู่สี่เจ้านะครับ แคปหน้าจอไว้ครับเซียนฝั่งธนนะครับ เน้นไปที่สองสาม สองแปดสองสองกับหกห้าหกนะครับ สามตัวเน้นก็มีศูนย์สองสองครับผม แอดกาแฟดำนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับของแอดกาแฟดำเจ้านี่ก็เข้าดีเป็นพิเศษครับผม วิ่งรูดไปที่หก รองสามกับหนึ่งนะครับ เน้นไปที่แปดหก กับสามสี่นะครับ ผมเขาจับสื่อได้นะครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ ของแอดลุงตะวันนะครับ แคปหน้าจอไปครับ ผมเน้นไปที่สี่หก หนึ่งสี่ห้าหกกับสามสี่นาะครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าคนเดิมอีกสองทางหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ